สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mango's Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงอะไรดีอะไม่รู้จะตั้งชื่อช่วงว่าอะไรเอาเป็นว่า EP นี้เรามาทำการแปลงโฉมคุณจอห์นนี่กันนะคะจอห์นนี่เป็น NPC ประจำเมือง oasis spring เนาะใครที่มี base game อยู่แล้วก็จะมีคุณคนนี้ประจำอยู่แน่นอนนะคะ เมืองทะเลทรายนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในชุดออกกำลังกายกันดีกว่าเนาะรู้สึกว่าชุดเดิมเนี่ยมันไม่ cool เลยนะคะ ชุดนี้เป็นไงทุกคนก็ดีนะมากับภาค ฟิตเนสนะคะ ในส่วนของชุดนอนนั้นก็เฉยๆอะชุดอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า เอาแนวเป็นแนวมูจงมูจิเนาะเรียบๆญี่ปุ่นดูแบบเรียบหรูสบายๆอะไรอย่างงี้นะคะ ประมาณนี้เลยเปลี่ยนรองเท้านิดนึงให้มีความ creamy สวยงามนะคะ ในส่วนของชุดปาร์ตี้นั้นก็โอ้โหเหมือนต้นคริสต์มาสยังไงไม่รู้ล่ะ อุ๊ยอันนี้เหมือนนักเรียน high school มันก็ดูเท่อยู่นะคะอุ๊ยอันนี้เก๋ว่ะทุกคนดูมีความ popular เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชุดว่ายน้ำเลย ยังไงมันต้องได้ใช้อยู่ละนะคะ และก็รวดเร็วนะคะ ไปอย่างรวดเร็วเลยชุดหน้าร้อนก็จะเป็นชุดจากภาค cottage นะคะ cottage living เนาะและในส่วนของชุดหน้าหนาวนั้นก็นี่เลยทุกคนมีความยากุซ่านะคะ เอาสัก2ชุดละกันดูมีความ เปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้าง ในส่วนของเมืองโอเอซิสเนี่ยคิดว่าไม่มีหิมะนะคะ แน่นอนแล้วก็แต่น่าจะมีความหนาวเย็นอยู่บ้างนะคะ ในส่วนของหน้าตานั้นเราก็คิดว่าน่าจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรละนะคะ อยากให้เขามีความแบบเดิมๆ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยน outfit เฉยๆพอละนะคะ และทีนี้การอยู่คนเดียวมันก็เป็นอะไรที่เหงาเศร้าและเปล่าเปลี่ยวใจนะคะ เราก็จะเลือกเป็นน้องหมาเลยเนาะ รู้สึกว่ามันน่าจะเข้าที่สุดละค่ะ เนื่องจากว่าน้องแมวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมายุ่งกับเราใช่ไหมเราก็จะเลี้ยงน้องหมาตัวเดียวเลย เอาเป็นเลือกเป็นพันธุ์ใหญ่ อุ้ยบูเทอเรียก็น่ารักนะทุกคน เป็นไง แบบมีความหน้าเหมือนลานเครื่องบิน <laughs> นางน่ารักนะทุกคน แต่ว่าจริงๆก็คือพันธุ์นี้ก็มีความแอบดุยุ่งนะคะ แบบเฝ้าบ้านอะไรเงี้ยได้เก๋กูลเลย เอานี่ดีกว่าทุกคน เกรย์ฮาวเนาะ เป็นหมาที่อยู่ในเขตร้อนพอดีเลยทะเลทรายนะคะ ในทะเลทรายนั้นเขาก็จะชอบนำหมาพันธุ์นี้มาวิ่งแข่งอะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่านางค่อนข้างที่จะพริ้วและเร็วมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยเรารู้สึกไม่ค่อยคุ้นเลย เราเคยเห็นแต่สีน้ำตาลเราไม่เคยเห็นลายเสือแบบนี้ แต่ก็เก๋ดีก็สรุปว่าเอาเป็นลายเสือละกันนะคะ สีนี้ก็สวยดี สีเทาๆ เป็นเทาเสือเนาะ โอ้สี น้ำตาลเล็กน้อยนะ จะเลือก marking ไหม ไม่เอาละนะคะ marking ก็เฉยๆเราอยากจะได้แบบธรรมชาติธรรมเอยธรรมใจไปที่ collar เลยดีกว่านะคะแบบนี้ก็สวยทุกคนเรียบๆพอละเนาะ ได้จ้า ในส่วนของทางด้านนี้ก็เป็น mark เนาะ รู้สึกว่าไม่ใส่ดีกว่า แบบนี้ก็ดูดีอยู่แล้วอ่ะไปไหนล่ะ collar เราหายไปไหนเอ่ย โอเคค่ะ มาต่อกันที่อุปนิสัยกันเลยดีกว่าเนาะ เอาเป็น active เพราะว่าหมาพันธุ์นี้เนี่ยมีความ active สุดๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นนักล่าด้วย เพราะว่าค่อนข้างที่จะไวมากเลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายเลือกเป็น playful นะคะ จะได้เล่นกับเราบ้างอะไรบ้างเนาะ ไม่ใช่แบบเหมือนเป็น potato couch อะไรอย่างเงี้ย คือนอนแม่งมันทั้งวันก็บ่ไหวเนอะเจ้า <laughs> นะคะ เจ้าของจะเหงาเอาได้นะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองการใช้ชีวิตของนางกันเลยนะคะ ในส่วนของอาชีพนั้นเราก็จะให้เป็นอาชีพเดิมเลยนะคะ ก็คือentertainment นั่นเองเนาะยังอยู่ในตำแหน่งแรกเอ้ยตำแหน่งที่ 2 อยู่นะคะทำงานเวลา 5 โมงถึง 5 ทุ่มนะคะ ก็ปล่อยนางไปและทีนี้ระหว่างนี้เราก็อยู่กับน้องแซนดี้ไปก่อนนะคะลืมแนะนำเนาะเราได้ตั้งชื่อน้องว่าแซนดี้และในส่วนของนามสกุลก็นามสกุลเดียวกับคุณจอห์นนี่เลยค่ะ บ้านเราก็มืดเหลือเกินเหลือใจเนาะ เนื่องจากว่าย้ายเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย ก็ต้องไปทำงานละนะคะ ก็เดี๋ยวแวะจุดไฟเซตบ้านอะไรให้มันเรียบร้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราก็เพิ่งจะสร้างบ้านเสร็จใช่ไหมคะ ก็ลวดเป็นการทดลองเล่นไปในตัวเลยนะคะ มันก็ได้รู้ว่าเอ้ยมันขาดตกบกพร่องอะไรทางตรงไหนเนาะ แล้วก็จะได้ปรับแก้แล้วอัปโหลดลงแก้วให้ทุกท่านได้โหลดกัน ตอนนี้ก็อัพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปโหลดได้เลยหลังจากที่เราลงคลิปนี้แล้วเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือหิวไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องทำอาหารนิดนึงเนาะ ดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง อ๋อลืมไป เราเป็น Simple Life นะคะ ต้องทำการมีวัตถุดิบก่อนถึงจะทำอาหารได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องทำการออเดอร์แบบ Delivery ละกันนะคะ พิซซ่ามันก็ แพงไปเนาะ เอาเป็นธรรมดาพอละเนี่ย ก็มีหลายเมนูอยู่นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มันเตรียมอะไรไม่ค่อยจะทันไง เวลามันน้อยนิดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเตรียมอะไรบ้างคร่าวๆทีหลังนะคะ วันนี้ก็เลย สั่งเป็นอาหารแบบว่า Delivery ไปก่อนเนาะ ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะแบบพูดผิดๆถูกๆเนาะ อาจจะแบบเกิดความรำคาญได้ อย่าเพิ่งรำคาญกันไปนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีเรื่องให้คิดค่อนข้างที่จะหลายเรื่อง สมองก็แบบเพี้ยนๆอ่องๆไปบ้างเล็กน้อยนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งโมโหกันไปเด้อทุกคน มาเป็นช่วงๆแค่นั้นเอง เพื่อนบ้านคนแรกก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาในบ้านก่อนเลย แล้วค่อยทำการทักทาย บ้านก็มืดหน่อยนะ <laughs> เขาจะกลัวไหมเนี่ยแบบเอ้ย ฉันเข้าไปจะปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาถึงแล้วนะคะ ก็จะทำการเลือก eat meal เลยจ้ะ หิวนะคะ หิวไม่ไหวละ สงสารคุณจอห์นนี่มากเวอร์ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งที่โต๊ะอาหารแล้วนะคะ ในส่วนของโต๊ะอาหารนั้นทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะแบบเหงาไปไหม มีแค่2ที่นั่งเอง ก็เนาะ มันก็อยู่คนเดียวไง ก็เลยคิดว่ายังไม่จำเป็นนะคะ ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดซื้อโต๊ะใหม่แต่อย่างใด แต่ถ้าปริมาณสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ มีแฟน มีลูก มีหลานอะไรเงี้ย เราก็จะทำการขยับขยายแน่นอนนะคะ สำหรับตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ลงตัวละนะคะ ในส่วนของบ้านหลังนี้ เราก็จะทำการทดลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ดูว่าเอ้ยมันมีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง ตรงไหนเดินไม่ได้ ตรงไหนของติด ตรงไหนขาดอะไร ต้องเพิ่มอะไรนะคะ ระหว่างที่คุณจอห์นนี่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น เราก็จะทำการซื้อหนังสือสักหน่อยเนาะ เรารู้สึกว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องใช้ skill handiness นะคะ เพราะว่าเราได้ใช้อยู่ในโหมด Eco Life เนาะ ก็จะใช้เครื่องปั่นไฟ เครื่องกังหันต่างๆเนาะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว และทีนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะส่งจะเสีย ก็ต้องทำการ repair <laughs> นะคะ ก็จะมีคำสร้อยอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย ก็ต้องทำการ repair เนาะ แล้วก็ มีการอัปเกรดบ้างเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เราก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นิดนึง สำหรับเวลาอ่านนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยหาเนาะ เนื่องจากว่าเราก็มีงานประจำด้วย อาจจะเป็นช่วงวันหยุดหรือเป็นช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ น้องหมาก็มีต้องพาวิ่งทุกวันเนาะ เนื่องจากว่าน้องอุปนิสัยที่ active นะคะ ก็เลยคิดว่าต้องวิ่งทุกวันเนาะ ต้องวิงวอนแน่นอนให้แบบพาหนูไปวิ่งหน่อยจ้านะคะ น้องชื่อแซนดี้เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันดีเนาะ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยทีเดียวที่เราจะได้เริ่มอ่านหนังสือ Handiness นะคะ จะได้มี skill เพิ่มสักทีเนาะจะได้เป็น 1 2 3 4 อะไรอย่างนี้แล้วก็เราอะคิดว่าเราจะทำการอัปเกรดสิ่งของต่างๆในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จะได้เป็นอะไรที่ช่วยให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นด้วยนะคะเรารู้สึกว่าปล่องไฟนี้ก็คือดีอยู่นะทุกคนให้ความรู้สึกดูแบบ mood tone ในบ้านดูอบอุ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ชาวซิมก็ได้อุ่นด้วยนะคะยามค่ำคืนก็คือเป็นแสงไฟได้ดีมากเลยทีเดียว ในส่วนของทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมตกปลานะคะก็มีไว้อุ่นใจค่ะ <laughs> เนื่องจากว่ามีความแบบ simple life ใช่ไหมต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรอย่างนี้จะให้สั่งทุกวันมันก็ไม่ไหวไงเนาะมีที่ตกปลาไว้ใกล้ๆมันก็ดีเลยไม่ต้องเดินไปตกไกลจริงๆก็มีลำธารนะทุกคนฝั่งตรงข้ามถนนของเราเนี่ยเดินข้ามไปก็คือเจอลำธารตกได้เลยแต่ก็คือขี้เกียจจะเดินไงเดี๋ยวต้องพาน้องหมาไปวิ่งอีกก็เลยตกใกล้ๆบ้านนะคะตกตรงนี้แล้วก็ทำกินตรงนั้นได้เลยเนาะอย่างน้อยก็ยังมีปลานะคะเนื้อสัตว์ไว้ทำอาหารเนื่องจากว่าผักเผือกอะไรเงี้ยก็ยังไม่ทันจะโตเลยเก็บเกี่ยวไม่ได้นะคะมาหาทุกคนมาปลูกผักดีกว่าผักเราก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรกินเอานะคะเนื่องจากว่าก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะโตเนี่ยกว่าจะเก็บเกี่ยวอีกก็รีบเลยนะคะอย่าให้เสียเวลาเนาะตอนนี้น้องหมาของเรานะคะตอนนี้น้องแซนดี้ของเราก็คืออยากจะวิ่งไม่ไหวละทุกคนมาเริ่มอ้อนๆนะคะว่าพาฉันไปวิ่งหน่อยซิเป็นรูปสายจูงขึ้นมานะคะก็เลยจัดให้นางหน่อยน้องแซนดี้ของเราหมาที่น่ารักของเราซึ่งก็มีตัวเดียวก็ต้องรักนางให้มากที่สุดเนาะและที่รู้สึกว่า ชุดน้องเขาไม่เข้ากับชุดเราเลยอะทุกคนชุดเรามันสีน้ำเงินน้องเขาเป็นสีแดงไงเดี๋ยวก็ต้องทำการเปลี่ยนนิดนึงนะ มันก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่เสื้อมันร้อนอะ <laughs> เราอยู่ทะเลทรายนะเนี่ยจะมาใส่เสื้ออะไรขนาดนี้เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อไหมพรมเดี๋ยวมาก็แบบเป็น heat stroke ตายพอดีมาได้เลยนะคะเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนซะหน่อยละมาค่ะทุกคนเปลี่ยนชุดให้น้องแซนดี้กันดีกว่าเห็นแล้วมันแบบทรมานใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิว่ามันมีโหมดอะไรบ้างอ๋ออันนี้เป็นธรรมดาอันนี้เป็น walking เนาะเราก็จะเลือกเป็นอันนี้ดีมาขอดูหน่อยกดซิ อันนี้มันก็ดูเหมาะแก่การวิ่งอยู่นะทุกคนมีกระเป๋าใส่ของอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นขนมใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันดูร้อนไหมมันดูร้อนนะจริงๆว่าเรามาทะเลทรายเอาเป็นคอลล่าอย่างเดียวพอละไหมอันนี้ก็ดูดุไปหรือเปล่า มันน่าจะอยู่แบบบนคอบ็อกเซอร์ดูแมนอะไรอย่างงี้ป่ะเอาเป็นแค่นี้พอนะคะเหมือนเดิมน่ารักแต่แค่เปลี่ยนสีพอละนะคะเอาละค่ะได้เวลารับประทานอาหารแล้วเนาะหิวไม่ไหวละเหลืองละเริ่มเหลือง <laughs> หลอดอาหารนะเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตทำการติดไฟได้ไหมรู้สึกว่ามันมืดเหลือเกินเหลือเอยเหลือใจในส่วนของไฟนั้นนะคะเราก็ต้องใช้เป็นเทียนใช่ไหมบ้านเรามันก็ off the grid ไงก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าแต่อย่างใดเป็นการลดโลกร้อนแล้วเทียนล่ะอ๋อเทียนมันก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ถูกไหมเราก็แค่เปลี่ยนไส้เทียนมันก็เป็นอะไรที่ cool นะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้เทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เลือกเป็นสิ่งนี้นะคะเพราะว่าดูมีความรีไซเคิลดีเหมือนลักษณะว่าเป็นขวดแก้วใช่ไหมใช้แล้วแล้วก็เราก็เทียนมาปักไว้ด้านบนอะไรค่อนข้างที่จะสวยเก๋ good very good อยู่นะ ให้ดูแบบมีความเป็นนักอนุรักษ์ eco life ในส่วนของตู้เย็นนั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะต้องทำการเติมน้ำแข็งหรือเปล่าก็แอบกลัวว่าของตู้เย็นเนี่ยมันจะเน่าจะเสียเหมือนกันนะแต่ก็ เลือก more choice สิ นี่มันจะมี turn off utility แล้วก็ไม่ turn off ละกันนะคะ กลัวของในตู้เย็นมันจะเสียเนาะ ก็จะใช้ไฟฟ้าจากการปั่นของกังหันลมของเรานะคะ แล้วก็โซลาร์เซลล์เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กินเสร็จละ กินเสร็จแล้วมันก็ต้องทำไงทุกคน อยู่บ้านคนเดียวก็ต้องทำความสะอาดเองใช่ไหมมีความเป็นแม่ศรีเรือนเองไปเลยจ้า กินแล้วก็ต้องล้างกองไว้บ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเน่าเขียวเหม็นไม่ไหว บรรยากาศในบ้านมันจะเสียได้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำอาบท่าละนะคะ ไปนู่นนี่นั่นมาทั้งวันจะนอนแล้วไง ไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ ง่วงจนแบบอาบหลับในอ่างอาบน้ำไปสละนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาทำความรู้จักกับนางหน่อยดีกว่าว่า เอ้ย แม่ NPC คนนี้เนี่ยนางเป็นลูกเต้าเหล่าใครเนาะ เนื่องจากว่าเปิดดูใน pedigree ก็แบบล้นนะคะ ไม่มีใครเลยโดดเดี่ยว เสมือนว่าเกิดมาคนเดียวบนโลกใบนี้เนาะ นางก็เป็น NPC ประจำเมืองนี้ใช่ไหมคะ oasis spring ซึ่งเราก็เห็นนางแต่ไปมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดเนาะ ตั้งแต่สมัยซิม2แล้วมะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เป็นลูกชายคนโตของคุณแนนซี่นะคะ ที่จะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย แล้วก็เป็นพี่ชายของคุณมอลคอมเนาะ เนื่องจากว่านางเนี่ยถูกเนรเทศออกจากบ้านนะคะ ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกัน และก็ออกจากโรงเรียนก่อนกำหนดนะคะ เนื่องจากว่าอยากจะออกมาทำตามความฝันการเป็นดาราตลกนะ ปนิสัยหลักนางก็จะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเนาะ ในส่วนของสายอาชีพนั้นเราก็จะสานต่อความฝันของนางนะคะ ก็คือการเป็นดาราตลกนั่นเอง เราก็จะให้นางทำอาชีพนี้ไปให้สุดเลยละกันนะคะ ก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่สดใสนะคะ เป็นไงบรรยากาศยามเช้าก็คือสวยนะ ห้องนี้ก็ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาทำกิจวัตรประจำวันหน่อยดีกว่านะคะ เริ่มจากการปัสสาวะกันก่อนเลย เพราะว่าแดงแจ๋ไม่ไหวละนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ด้านล่างนะทุกคนต้องใช้เวลานิดนึง แต่ก็ยังดีกว่าห้องน้ำอยู่นอกบ้านป่ะเนาะ อุ๊ย ทำไมคุณน้องดำขนาดนี้คะเนี่ย โอ้ my god นะคะ โอ้ shit ต้องทำการ give a bath โดยด่วน ขออภัยในความไม่สุภาพนะคะ จะพยายามลดลงเนาะ ในส่วนของการอาบน้ำน้องหมาในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ใช้น้ำจากการรองน้ำฝนด้านบนน้ำฝนน้ำค้างน้ำเอยน้ำใจ นะคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่พอนะ เราก็สามารถที่จะตักตวงจากบึงของเราได้เลยนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าพอนะ เพราะว่าเราใส่ไว้ทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะคะ สำหรับการอยู่คนเดียวมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าจะมากจนเกินไปแต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะให้น้องทำการรับประทานผลไม้ที่เรามีใน inventory ก่อนเนาะ เนื่องจากว่าวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่พอเลย ก็ลองท้องไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการตกปลาที่บึงของเราเลยนะคะ แล้วก็ตวงน้ำด้วยในตัวเนาะ ให้มันเรียบร้อยเสร็จสรรพในทีเดียว สำหรับการตกปลาในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องหาให้ได้อย่างน้อย2ตัวนะทุกคน เพราะว่าเมนูที่เราจะทำเนี่ย มันก็ต้องมี2ตัวเป็นอย่างต่ำละนะคะ จะใช้เตาด้านข้างนี้เลยนะคะ ในการทำก็คือไม่ต้องเข้าไปในครัวแต่อย่างใดละ เป็นเมนู fish อะไร something เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ อุ้ยน้องหมามานั่งใกล้ๆเราด้วยอะ น่ารักดูซิว่าสามารถทำอะไรกับน้องได้บ้าง pet care หรอ จริงๆตอนนี้อยากจะพาน้องไปวิ่งมากเลยนะ รู้สึกว่าน้องว้าวอนมาก อยากจะไปวิ่ง ในความ friendly นั้นสามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ย มันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะทุกคนบอกเลยว่า ไม่น่าจะน่าเบื่อนะ EP นี้จะได้เล่นน้องกับน้องหมามากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะทำการ go for jog นะคะ หลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าก็ต้องตกปลาให้เสร็จก่อนนะ ไม่งั้นคือเย็นนี้บ่ได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรกินเดี๋ยวต้องทำการสั่งอาหารก็ขี้เกียจเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้มา1ตัวละ เดี๋ยวพักก่อน พาน้องไปวิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาตกใหม่ก็น่าจะยังทันอยู่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาทำอาหารกันตรงนี้นะคะ ก็จะเลือกไปที่ grill และก็เลือก fish on a stick นี่เลยนะคะ น่าจะเป็นปลาเสียบไม้เนาะ อารมณ์แบบเหมือนไก่สเต๊ะไหม นี่ก็จะเป็นปลาสเต๊ะอะไรประมาณนี้เนาะ มา เดี๋ยวเราพาน้องแซนดี้ไปวิ่งออกกำลังกายกันหน่อยดีกว่าเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเก๋กูด very good มากเลยทีเดียวนะคะ เสมือนว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเนาะ ได้พาน้องแซนดี้วิ่งด้วยออกกำลังกายแล้วเราก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ได้ค่าฟิตเนสเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นการวิ่งรอบๆบ้านออกกำลังกายเบาๆกรุบๆ โอ้โห ตากผ้ากันข้ามวันเลยนะ 2-3 วันที่แล้วก็คือลืมเก็บไง เดี๋ยวเราเก็บผ้านิดนึงเนาะ จริงๆอ่ะเมืองนี้นะ ตากแป๊บเดียวก็น่าจะแห้งได้แล้วนะ เพราะเมืองนี้มันร้อน มันเป็นทะเลทรายใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเก็บไปนี่คือฝุ่นเขลอะเลยหรือปะ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนางถึงเอาผ้ามาไว้ทางด้านนี้ก็ไม่รู้นะ ทำไมถึงไม่เก็บเข้าตู้เข้าต่างอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราไม่มีตู้เสื้อผ้าหรือปะ ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราซักผ้าเสร็จใช่ไหมคะ เป็นการอบผ้าเนาะ เสร็จแล้วก็เก็บปุ๊บนางโยนขึ้นสวรรค์ไปเลยอ่ะ ก็เลยงงว่าเอาทำไมถึงมาวางไว้ตรงนี้ เราแวะมาตกปลากันอีกนิดนึงเนาะ เมื่อกี้เราได้ทำการติดไว้ตัวหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าพาน้องแซนดี้ไปวิ่ง โอเค ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นปลาค้างคาวมีความ rare เนาะ แต่ก็คือมาได้เลยก็ต้อง grill ค่ะ grill เลยทีเดียว ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ตกใหม่ละกันนะจ๊ะ ในส่วนของ skill การทำอาหารนั้นนะคะ ก็จะมีความเก๊ๆกังๆนิดนึงเนาะ ทำอะไรก็ปอกกระแดกนิดนึง เนื่องจากว่าเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ไง ทักษะอะไรมันก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ หัดๆไปเดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะ ยังดีนะคะเนี่ยมีเตารองด้านล่างนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเมนูปลา on a stick เนาะ มัน on a stick ยังไงเราก็นึกว่าจะเป็นเหมือนแบบไก่สเต๊ะปลาสเต๊ะอะไรอย่างงี้ อ๋อเปล่านะคะ ก็คือเอาปลามาย่างทั้งตัวเลย น่าจะแบบทานคู่กับอะไรเหลืองๆเนยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดูดีดูใจนะทุกคนคิดดูว่าแบบเรานั่งรับประทานอาหารริมน้ำทุกวันและก็เย็นๆมีคนเดินผ่านหน้าบ้านมันก็เป็นอะไรที่เก๋กูด very good ที่สุด อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องหาเวลาว่างสำหรับการอ่านหนังสือเนาะ ก็จะเป็น skill handiness นั่นเอง เป็นอะไรที่สำคัญอยู่นะ เพราะทุกคนเห็นไหมด้านหลัง แวบๆนะคะ คือเสียนั่นเองเนาะ ต้องเอาไปซ่อมอีกแล้วนะคะ แต่ทีนี้เราก็ยังไม่กล้าซ่อมไง กลัวว่าเอ้ย skill ไม่ถึงขั้น เดี๋ยวก็จะแบบถึงฆาตเอาได้นะคะ มาได้เลย ตอนนี้ก็คิดว่าอ่านหนังสือไปก่อน แล้วก็โทรเรียกช่างมาซ่อมเนาะ แล้วรอให้แบบสัก skill มีสัก3ขีดไหมเนาะ 3ขีดเราก็ค่อยออกไปซ่อมเองเนาะ กลัวจะโดนไฟดูดตายนะคะ เพราะว่าประสบปัญหามาแล้ว oh my god ซิมตายแล้วฉันจะเล่นต่อยังไงนะคะ game over เลยทีเดียว เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ level up แล้วนะ ในส่วนของ skill handiness นั้น เดี๋ยวเรามาลองวิชากันเลยดีกว่านะคะ ก็เลือกตรงนี้และทำการกด repair จ้า เอาให้หมดทุกต้นเลยมา มี4ต้นนะทุกคน คือเจ๊งทุกต้นตอนเนี้ย โอ้โห oh my god ต้องรีบซ่อมโดยด่วนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้ไฟไม่ได้แล้วมันจะแย่เอานะว่านางจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะทุกคน น่าจะซ่อมไม่ได้หรือปะ คิดว่า skill คงยังไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการโทรเรียกช่างนะคะ ให้มันจบๆจึ้งๆ เพราะว่ายังไงก็ต้องซ่อมนะอะทำการhire repair service เลยละกัน นะคะไงก็ต้องพึ่งช่างเนาะจะปล่อยไว้ไม่ซ่อมก็บัดได้เลยเดี๋ยวจะไม่มีไฟใช้เอาเศร้าใจไม่ไหว เดี๋ยวเราจะให้น้องมานอนตรงนี้นะคะ และเราก็จะเริ่มการเข้านอนละนะคะ หลังจากที่โทรเรียกช่างเสร็จแล้วนั้นก็เดินขึ้นบันไดเลยจ้าเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดึกมากละนะคะ5 ทุ่มพรุ่งนี้ก็จะต้องทำงานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะพรุ่งนี้ทำงานไหมเดี๋ยวเราเช็คทีเนาะนี่ก็จะทำการ sleep จ้าเอาละค่ะอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่สดใสนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คตารางทำงานของเรากันหน่อยดีกว่าเนาะก็จะต้องทำงานเวลา5 โมงเย็นนะคะกลับถึงบ้าน5 ทุ่มเนาะ ก็เป็นเวลาที่ไม่เร่งรัดจนเกินไปนะเก๋กูดอยู่ได้นะคะก็จะเช็คนิดนึงนะว่าน้องเห่าปลุกเราทำไมนะคะ งงปลุกฉันทำไมนะคะ ยังเช้าอยู่เลย ทีนี้ก็จะเป็นการสอนนะน้องก็จะมี skill มากขึ้นนะคะ ฉลาดมากขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวทำการ talk to นิดนึงเพื่อเป็นการเพิ่มความสนิทเนาะและก็จะทำการพาจ็อกกิ้งสั้นๆ เป็นระยะทางสั้นๆนะเดินเล็กๆ น้อยๆ พอละเป็นการออกกำลังกายยามเช้าสำหรับวันนี้นะคะมาค่ะทุกคนภารกิจเดิมประจำวันอีกเช่นเคยนะคะ หาอาหารนั่นเองเนาะเพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบเป็นปลา2ชิ้นนะคะ ในการทำอาหารระหว่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยากเข้าห้องน้ำมากเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรยังทนได้อยู่ก็ทนนิดนึงนะน้องหมาเห่าอีกละนะคะ มีอะไรเอ่ยเห่าบ่อยไม่ไหวนะคะ เหมือนจะเหงาช่วงนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะปลาก็ยังไม่ได้สักตัวเลย เราก็จะทำการ harvest พืชผักสวนครัวในสวนของเรานะคะ ก็ขายเลยจ้าและนำเงินทั้งหมดนะคะรายได้ทั้งหมดไปซื้ออาหารกินดีกว่า รู้สึกว่าค่อนข้างจะเสียเวลาไม่ไหวพูดถึงนะ หุ่นไลกาลืมไปเลยว่าเรามีหุ่นไลกาเดี๋ยวเรามาชวนเขาคุยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาทำสวนให้เรานะเราก็ต้องทำการคุยสักระยะหนึ่งเนาะแล้วก็น้องหมาจะได้มีเพื่อนด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำสวนให้เรานะ ทุกคนเขายังแบบดูแล สิ่งต่างๆในบ้านเราให้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นขยะเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็คือเป็นพ่อบ้านดีๆนี่แหละนะคะ ในส่วนของน้องหุ่นไล่กานั้นถ้าใครสนใจก็มากับภาค season นะคะ ไปตามกันได้เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าแก่การลงทุนนะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศความสมจริงเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แนะนำเลยนะคะ มีหิมะตกนู่นนี่นั่นด้วย โอเคค่ะ สรุปว่ามื้อนี้เราก็ทำอาหารทานเองนะคะ fight กับการตกปลาในที่สุดก็ได้มาละ2ตัวหลังๆเริ่มตกไม่ค่อยยากแล้วนะคะ ก็เลย ทำเองเลยนะคะ ประหยัดเงินด้วยไม่ต้องเสียเงินไง ประมาณนี้เลย skill การทำอาหารก็ดีขึ้นมาทุกคนว่าไม่ก็แบบไม่ค่อยปอกกระแดกอะไรเท่าไหร่ละนะคะ ทุกคนดูแบบอบอุ่นไหมเรารู้สึกว่าดีจังเลยมีน้องหมาคิดถูกมากเลยนะคะ ที่เลือกให้เป็นน้องหมาเนาะ <laughs> ไม่งั้นคือคุณจอนนี่ก็จะเหงาอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างงี้คือก่อนนะอุ้ยน้องเขากลัวทุกคนน้องเขากลัวไฟนะคะ มีใครแนะนำหน่อยได้ไหมว่า มีใครสามารถแนะนำได้บ้างว่าเราจะให้น้องแบบ ยกเลิกความกลัวนี้ได้ยังไงอ่ะเราไม่ชอบเลยนะคะ รู้สึกไม่สบายใจที่เวลาเห็นน้องเขาแบบกลัวอะไรแบบนี้แต่คือไฟมันก็จำเป็นที่จะต้องจุดไงไม่จุดก็ไม่ได้มืดไม่ไหวเนื่องจากว่าบ้านเรามาสไตล์นี้แล้วว่ามาแล้วนะคะคำถามประลองปัญญาเนาะ Rody Crown Johnny รู้ว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลยนะคะ ที่จะทำการแสดง comedy แบบโซเลตเนาะฝูงชนก็เริ่มที่จะวุ่นวายละนะคะ เริ่มเสียการควบคุมเขาจะเรียกร้องความสนใจตะโกนไปหรือว่ายอมแพ้แล้วก็ปิดมันซะนะคะ เราก็ตอบไปเลยว่าสนใจกูหน่อยจ้านะคะ ก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็คือกลับดึกไม่ไหวนะคะ กลับมาก็หลับเลยเนาะวันนี้ก็เช้าละ8 โมงแต่ยังไม่ตื่นทั้งคนทั้งหมานะคะ ไม่รู้เพลียอะไรกันมาจากไหนเนาะโอเค และทีนี้ก็ตื่นมาด้วยความ playful เลยทีเดียว เราจะเริ่มทำอะไรก่อนดี กินเลยไหมคะ เพราะว่า hungry ไม่ไหว เมนูที่เราเลือกในเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็น scramble egg เนาะเป็นไข่คนกุ๊กๆนั่นเองนะคะ ก็ทำอาหารในครัวกันบ้างนะคะ ตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มาก็ยังไม่ได้ทำเลยทีเดียวนี่ ได้ใช้เตาละนะคะ ก็จริงๆไม่อยากจะทำในครัวตอนแรกเพราะว่ากลัวไฟจะไหม้ไง skill การทำอาหารมันต่ำเตี้ยเรียดินจนเกินไปนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าห่วงอยู่ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ มานั่งที่โซฟากินไปดูไปน้องน้องหมาของเราแซนดี้ก็ชอบทีวีอยู่นะคะ ในส่วนของทีวีนั้นก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามีเครื่องปั่นไฟเอ้ยเรามีโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็มีกังหันลมด้วยเนาะไฟฟ้าก็มาจากส่วนนี้เลยก็ทำให้เราสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เนาะแต่ก็มีความจำกัดสักเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ถือว่าใช้ได้ very good ที่สุด เรามาพูดถึงตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจอห์นนี่กันบ้างดีกว่าเนาะตอนนี้ก็ยังดำรงตำแหน่ง Open Mic Seeker อยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเลื่อนขั้นเนี่ย promotion task เนี่ยเราก็ต้องทำการ เล่นกีตาร์หรือไวโอลินให้ได้ skill ที่ 2 2 skill เนาะแล้วก็ภารกิจประจำวันหรือที่เรียกว่าการบ้านนั่นเองนะคะ ก็เลือกเอาระหว่าง write joke หรือว่าจะทำการ practical music เนาะ practice music แล้วก็ทำการเลือกเป็นเล่นกีตาร์เลยแล้วกันนะคะ จริงๆก็สามารถที่จะ write joke ได้โดยการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ควรที่จะทำแบบนั้นเนาะเพราะว่าน้องเขามีความฝันที่อยากจะเป็นดาราตลกใช่ไหมก็ต้องทำการฝึกฝนทางด้านนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากโขดเลยทีเดียวก็เล่นกีตาร์หน้าบ้านเป็นอะไรที่เก๋กูด very good คนอื่นก็ได้ฟังด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็คือแวะฟัง ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วนะคะ5โมงนิดๆละเราก็ให้น้องไปทำงานเนาะเรามาอยู่กับคุณน้องแซนดี้ดีกว่าเออเห็นไหมทุกคนน้องมีความกลัวเพลิงอ่ะเขาเรียกอะไรไฟนะคะ เตาไฟเราไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าเห็นแล้วก็รู้สึกแบบสงสารเอ็นดูอยากจะเอาความกลัวนี้ออกแต่เราไม่รู้วิธีไงสำหรับใครที่ทราบนะคะรบกวนแนะนำกันเข้ามานิดนึงถือว่าเป็นการบอกบุญแล้วก็ขอขอบคุณไว้ณตรงนี้เลยนะคะ เย้ตอนนี้เราก็ได้เลื่อนขั้นแล้วนะทุกคนในส่วนของเวลาทำงานนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไปทุกวันเช่นเคย เวลา5โมงถึง5ทุ่มเงินเดือนก็ขึ้นละนะคะ ได้เลื่อนขั้นเป็น C-lister ใกล้จะได้เวลาอาบน้ำละน้องหมาของเราก็คืออ๋ออยากไปวิ่งนะคะ เดี๋ยวพาน้องไปวิ่งนิดนึงนะ go on walk เอาเป็น go for jog ละกันนะคะ น้ำนี้ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาลดได้ไหมเนาะเออสงสารนางนางอยากจะวิ่งไม่ไหว อยู่บ้านก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยสงสัยน่าจะต้องหาแฟนให้นางแล้วไหมตอนนี้ก็ให้นางไปวิ่งก่อนละกันนะคะ Like garden yes แน่นอนค่ะ จะได้ทำสวนอย่างมีความสุข ตอนนี้น้องก็เริ่มหิวละนะคะ ก็จะให้น้องทำการรับประทานอาหารนิดนึงมาดูซิว่า พอจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการออเดอร์จาก grocery มาแล้วเนาะก็จะมีวัตถุดิบในการทำอาหารละก็จะเลือกเป็น beef ramen เลยนะจ๊ะ ความหิวส่วนตัวล้วนๆทุกคนอยากกินเองนี่แหละไม่ใช่อะไรนะคะ ก็จะมีการเตรียมอาหารทางด้านนี้เนาะเคาน์เตอร์นี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์ใช้เป็นโต๊ะอาหารก็ได้นะคะ เตรียมอาหารก็ได้ และทางด้านนี้เราก็ได้ทำการซื้อคอมมาให้น้องละเพื่อที่น้องจะได้เอาไว้ทำการ write joke เนาะแบบเขียนเรื่องตลกส่งเป็นภารกิจหน้าที่รายวันเนาะเขาเรียกการบ้านใช่ไหมเราขออนุญาตเรียกเป็นการบ้านแล้วกันนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะคะทีนี้ก็ได้ใช้เตาอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่ามื้อเป็นมื้อเย็นมื้อแรกเลยที่ได้ทำการใช้เตาเนาะใช้คำว่ามื้อเย็นได้เหรอ รู้สึกว่ามันก็ตี 2แล้วนะ ไม่เย็นแล้วไหมคะเนี่ยจะเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคือแบบฟ้าจะสางอุ๊ยคุณแซนดี้มาด้วยนะคะอยากอยู่ใกล้ๆสงสัยจะเหงาก็คือตามตรงเนาะมันก็มีเรากันแค่2คนมันก็ต้องแบบรักกันบ้างเป็นธรรมดานะคะมุมเดิมที่คุณเคยนะคะมุมรับประทานอาหารของเราเพิ่มเติมก็คือคอมตัวใหม่นะคะที่เราได้บอกไว้เมื่อกี้เนาะว่าตั้งใจจะซื้อมาเอาไว้ทำงานนั่นแหละนะคะทำการบ้านส่ง เจ้านาย <laughs> นะคะจะได้ทำการเลื่อนขั้นไวๆอะไรงี้เริ่มนะคะเริ่มได้กลิ่นตัวละ <laughs> กลิ่นตีนกลิ่นชีนตัวเองนั่นแหละโอเคค่ะอาบน้ำเนาะอาบน้ำกันดีกว่ารู้สึกว่าน้องบอกว่าเหม็นไม่ไหวละจะอ้วก <laughs> จะอ้วกกลิ่นตัวเองนะคะไงทุกคนวิวดีมาเห็นฝูงปลาแหวกว่ายนะดูดีเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่ในภาคซูรานี่นะปลาเปอร์เนี่ยในภาค Oasis ก็มีนะคะที่จริงเราคิดว่าน้องเขาน่าจะมากับป้ายที่เอาไว้ตกปลาเข้าใจว่าปลาในบึงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชุกชุมมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องทำการจบ EP แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบ EP นี้ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย